จ้าจ้าดีดาดีดา ดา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 ดีดาดีดา ดีดีดา เออ เจอพอดี โอ้โห ถึงกับตอเต เกือบไม่ได้เล่น ฝากติดตามด้วยนะ หวังว่าจะมีคนเข้ามาดูกันนะครับ ที่ที่เราต้องแบนนะเหรอ ไอ้ไกลเลยเราไม่ชอบเจอเวลาเล่น support เขาบอกเงินมาเดี๋ยวติดตามให้ ผมจะบอกตรงๆเลยครับว่าเงินตกแต่งช่องตัวเองผมยังไม่มีเลย <laughs> อุ้ย มีคนแฟดเรียบร้อย ใครที่เล่นอยู่ เล่นก่อนก็ได้นะฮะ แต่ถ้าดูไปด้วยนี่จะดีมาก <laughs> สวยครับ โอ้โห แต่ไกลไปนิดนึงผมเข้าไม่ได้ว่ะ ป่าเขาคือรีซินครับผมยืนหลังนี่รอแล้วกัน เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นผมจะได้ช่วยได้ ชึบ ปิ้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตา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 ย อ้าวเฮ้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนีเลยหนีเลย ยังไม่มีอันติเลยอะถ้ามีอันติเมื่อกี้น่าจะแบบช่วยได้ดีอยู่ เฮ้ย โอ้โห ได้ assist ด้วยว่ะ ตัวสุดท้าย เอาว่ะ อีโม่ไปแล้วว่ะ ปึ๊บ นี่แน่ มันต้องอย่างนี้ ตามก็ต้องมาให้สุดใช่ไหม <laughs> ผมนี่ก็เดินเล่นไปทั่วเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิตอนนี้มันไปแก๊งจินผมยับเลยอะ รีบออกของรีบไปเลยอะ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ ฮึจ้ะ เอาเฮ้ยโดนเตะ เออ จิน เอ้ย สวย ความเร็วเคลื่อนที่ เร่ง skill เร่งเวท นี่เร่ง spell ด้วย อุ้ย ไม่โดน โยกหลบได้ยังไงวะเนี่ย ว่าย นี่ โอ้โห จินเราเกิด เอาว่า โหเลือดผมไม่พร้อมจะอยู่ตรงนี้เลยว่ะ ผมควรจะกลับบ้านออกของใช่ไหม ต้องอย่างนี้ดีกว่า ตัดฮิวมาซะหน่อยดีกว่า เลือดเยอะ ไอ้พวกเลือดเยอะตัดฮิวดีจริงๆ ไม่รู้ช่วยไหม ลองดูก่อน แต่มันมี skill heal ของไอ้นี่ด้วยไง ไอ้เซนน่า ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ได้นะ วาย ปึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะ ข้างล่างนี่เพลินไปไหมอะ เราเอาป้อมดีกว่า ดีไหม ไม่ดี ปึ๊บ ปึ๊บ ตรวจเช็คไปเรื่อยๆ
Nosy dewdrop.
เฮ้ย minion บนมันไหลว่ะ มันต้องเป็นตังของเราแล้วแหละ ถ้าจะไหลมาขนาดเนี้ยนะ มังกรน่าจะเอากันได้ ผมดัน minion ไปให้ดีกว่า ปึ๊บ
They aren't gonna like this.
ปึ๊บ ไปหาเพื่อน
Never
ไปวิ่ง จะขึ้นบ้านใช่ไหม มา จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ฮึบ นี่ อ้าว มันมัวแต่ไล่เราอ่ะ มันมัวแต่ไล่ซับกับ ADC ไปป้อมสิครับ รออะไร ฮึบ อือ ฮึบ knock up ให้ด้วย โอ้โห เป็นไง วันนี้เปิดมาก็แช่มเลยว่ะเกมแรก โอ้โห อุ้ย โห
ร้อนทำไม15คะแนนเองกว่า
<laughs> นี่ผมล่วงจากซิล2ซิล1ลงมานี่แล้วเนี่ย ซิล4ขึ้นมาเพิ่งขึ้นมาซิล3ไปแล้วเนี่ย
โอ้
ร่วงมาเยอะจัด
ผมสูสีกี่ซีซั่นแล้วเนี่ย
ซีซั่นที่แล้วผมโปรอ่ะ
โอ้วันเล่นแต่ normal อะ normal รัว
<laughs> ผมชอบมาปั่นคนใน rank ดี มัน เวลาเราเล่นใน rank สนุกสนุกแล้วแบบทีมมันไม่หนุกด้วยอ่ะ <laughs> แต่ถ้าแบบ
ๆโอเคมันได้บอลมาแล้ว
แต่ถ้าทีมไหนหนุกด้วยนี่ผมบอกเลยว่าชนะสบายๆเลยอ่ะ
RIP รอไซร่า OP
<laughs>
Take care.
เนี่ยแต่เมื่อกี้ผมก็ได้อยู่นะช็อตที่มันเข้ามาแต่แค่ว่า เราไม่มีคนยืนอ่ะ เพราะถ้ามันมีคนยืนอ่ะผม spam skill ได้ไง
โอ้ คือทีมเรามันไม่มีแบบแทงที่เป็นแทงจริงๆอะ เรียบร้อย น็อกเตียนทีเดียวติงมาหนึ่งสเต็ป
ตายไปซะ
เหมือนจะตายยังไงไม่รู้ อย่าฝืนครับแพ้ก็คือแพ้
เฮ้ยเอาว่ะโยเนะเขาเท่ว่ะ